จะขยับอะไรนักหนาปล่อยปล่อยปล่อยยังไงปล่อย อย่า ปล่อย อย่าอย่า หยุด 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 เจ้าพี่กาเหรอ
เจ้า คิดจะสมสู่กับเจ้าสร้อยสุดาเทวีงั้นเหรอไอ้มนุษย์หน้าโง่
ใช่ เพราะว่ามนุษย์อย่างฉัน ก็ต้องการความเป็นอมตะเหมือนกับปีศาจอย่างแกนั่นแหละ
แก คิดจะสมสู่กับจ้อยสุดาเทวีของข้าอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย เจ้าสร้อยของแกงั้นเหรอ ถ้าเจ้าสร้อยเป็นของแกเขาไม่หนีแกมาที่เมืองมนุษย์หรอกไอ้ปีศาจอีกา เฮ้ย
ป้าทองสู้ๆมันนะจ๊ะป้าทอง
คืนนี้ เจ้าการร้องจะได้สมสู่กับเจ้าสร้อยสุดาเทวี เพื่อครอบครองความเป็นอมตะ
ข้าไม่มีวันยอมให้เป็นเช่นนั้นหรอก เจ้าสร้อยของข้า ไม่มีวันสมสู่กับคนชั่วช้าเช่นเจ้าการร้อง
ข้าสังหรณ์ใจไม่ดีเลยท่านบรรเจิด ข้าเป็นห่วงลูกเหลือเกิน
ข้าก็เป็นห่วงลูกของเราเหมือนกัน
ข้าอยากออกไปหาลูก เพราะถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูก อย่างน้อยเราก็อาจจะช่วยลูกได้บ้าง
แต่ตอนนี้ เราอยู่ในป่าผีเปรตในเมืองขวางทบุรี ส่วนสร้อยสุดาอยู่เมืองมนุษย์นอกเมืองขวางทบุรี ข้าจดเป็นยาจริงๆที่จะพาเจ้าไปหาลูก
ข้าพอมีวิธี
ท่านมีวิธีอันใดหรือท่านเพิก
ข้าจะพาประหลัดเจิดกับเจ้าศรีดาราถอดจิตออกจากร่าง แล้วไปตามหาเจ้าสร้อยสุดาที่เมืองมนุษย์ การถอดจิตออกจากร่าง จะสามารถพาท่านไปพบเจ้าสร้อยสุดาเทวีธิดาของผู้ท่านได้ แต่ไม่สามารถต่อสู้ หรือทำการอันใดได้ นอกจากท่องคาถา
และสร้อยสุดากับทุกคนทางนู้นจะเห็นพวกเราหรือไม่
ไม่ จะไม่มีใครสามารถเห็นพวกเราได้
โมก เจ้าจงเฝ้าร่างของพวกข้าเอาไว้
ได้พระเจ้าค่ะเจ้านาง
ตั้งจิตของพวกท่านให้แน่วแน่ แล้วนึกถึงเจ้าสร้อยสุดาเทวี ธิดาของพวกท่านเอาไว้ ส่งมือมาให้ข้า